สวัสดีครับพี่น้องป้องปายสุขุสุขคนครับจะฝ่าเบื่อกันเด้อครับพี่น้องเพราะว่าผมอาจสิบ่เฮ็ดวิดีโอยาวแบบนี้อีกแล้วครับเพราะว่า เหมือนมองที่เฮ็ดแล้ว <laughs> บ่แม่นดอกครับผมเว้าเล่นซื่อๆดอกครับเนาะพี่น้องมาเบิ่งครับพี่น้องมาเบิ่งมาเลือกเอาโลดครับพี่น้องของบ่หมดง่ายๆครับบ่ว่าสิเป็นโอ้ยผมเว้าบ่ถูกผมบอกบ่ถูกครับเบิ่งในภาพเอาเด้อวิดีโอครับพี่น้องว่าแม่นสิเป็นเสื้อผ้าว่าแม่นสิเป็นของกระจุกกระจิกว่าว่าสิเป็นขาตั้งกล้องว่าสิเป็นโทรศัพท์น้อยหรือว่าโทรศัพท์เครื่องเก่าหรือว่าอะไรเก่าๆครับขาตั้งกล้องเก่าๆหรือว่าของมือหนึ่งก็มีครับพี่น้องมาเลือกมาหาเอาครับพี่น้องนี่เฉพาะร้านนี่เฉพาะขาตั้งกล้องพุ่นครับเสื้อผ้าว่าเป็นสิเป็นเสื้อผ้ามือสองหรือว่าเสื้อผ้าที่แบบว่ามือหนึ่งก็มีครับพี่น้องไปนั่งเลือกเอาของสิ่งแปลกๆอีหยังที่แปลกๆก็มีครับพี่น้องพุ่นนะครับไฟประดับรถยนต์เนาะ ไฟประดับรถยนต์หรือว่าสิ่งประดับประดาบ้านนะครับช่วงเทศกาลปีใหม่อีหยังสิมีหลอดไฟไปประดับแก้วโบราณก็มีครับพี่น้องเบิ่งเอาเด้อครับเด้อ แก้วโบราณก็มีแก้วเหล้าแก้วอีหยังก็ตามครับแก้วขวดโหลโบราณโบราณสิมีชื่อของเงิน สินค้าเก่าๆนะครับมีชื่อรุ่นเก่าๆนะครับเนาะเพิ่นเอามาโชว์เพิ่นเอามาขายพุ่นนะครับซื้อเอาเลือกเอาซอยนี้ก็เป็นซอยน้อยๆครับ ซอยน้อยๆแต่ว่าคนก็สิบ่ค่อยย่างมาหลายปานใดครับก็สิมีค่อยๆทยอยมาเบิ่งแหน่ผ่านไปเบิ่งแหน่ครับพี่น้องเสื้อผ้ามือสองก็มีครับพุ่นน่ะอลงอะไหล่สินค้ามือสอง พุ่นน่ะ รถก็มีครับพี่น้องผู้ใดอยากออกรถให้ลูกให้หลานนะครับเด้อ ขั้นสองขั้นก็มาเบิ่งเอาครับพี่น้องพุ่นน่ะรถของเล่นนะครับเด้อบ่แม่นรถใหญ่ครับพุ่นน่ะเลือกเอาเลยครับสินค้ามือสองอะไหล่แต่งรถก็มีพร้อมพุ่นน่ะไปบักหลายย่างไปเอาพุ่นนะครับสินค้าต่างๆบ่แม่นสิเป็นอุปกรณ์ การใส่ในครัวเรือนนะครับเนาะบ่ว่าสิเป็นเลื่อยตัดไม้ว่าสิเป็นบักจอกบักจบหรือว่าแฟนๆก็มีครับพัดลมนั่นน่ะมาเบิ่งเอาครับตัวละร้อยกว่าสองร้อยก็เบื่อกันไปครับพี่น้องโอ้ยแนวอยู่แนวกินก็มีหลังจากแนวอยู่แนวกินผมมาทางนี้ครับเป็นของใส่ของซอยในครัวในเรือนครับสิ่งประดิษฐ์ประดอยครับผู้ใดเป็นสร้างก็มาหาเอาผู้ใดเป็น ช่างเฮ็ดบ้านเฮ็ดเฮียนนี่มาหาเอาเลยครับโอ้แว่นตากระเท่หมวกกระเท่บัดนี้นี่ครับอะไรแต่งรถยนต์บ่ว่าสิเป็นน็อตนะครับว่าสิเป็นฝาจุกรถยนต์บ่ว่าสิเป็นอ่าแนวหอยผ้าม่านรถตู้รถอิหยังมีหมดครับน้ำหงน้ำหอมมีฮอดสายเกือบครับพี่น้องผู้ใดเกือบขาดมือนี่ครับ ผมก็ใกล้ที่ขาดแล้วล่ะเกือบครับพี่น้อง สายเกือบมาห้อยเอามามาซื้อเอาไปเปลี่ยนครับเกือบนะครับมีทุกสิ่งทุกอย่างพี่น้องเอ้ยจะมันเป็นตะมวนจะไม่เป็นตาไปซื้ออะไรพ่ออีหยังก็เป็นแต่อยากได้ครับพี่น้องโทรศัพท์ห้างก็อยากได้แม่พี่น้อง อันบ่ติดแล้วแม่ฮะลังเทียเออเอาไปเฮ็ดเข้าฉากคอนเทนต์กันหน้าพูดแล้วครับ อันยางเบิ้งไปยางเบิ้งมาพูนนะครับโอ้ก็มีแต่แนวอยากซื้ออยากได้พี่น้องมื้อเนี่ยรูปพระพุทธเจ้าเนาะครับงามงามเพิ่นวาดมากครับ อันนี้ก็ราคาก็ดีสูงจักน้อยเนาะครับเนาะ เอาเลือกเอาบานี่ผู้บักผู้ใดมักในนวนิยายเนาะครับเนาะบ่ว่าสิเป็นความรู้ต่างๆ นี่ครับค้อนตอกตะปูเนี่ยซิวก็มีครับพี่น้องพูนน่ะโอ้ทั้งน็อตทั้งปัจแจ มีหมดครับพี่น้องเลือกเอาครับนี่ พูนน่ะ ทั้งอุปกรณ์กล้องอุปกรณ์น็อตกล้องอุปกรณ์การเครื่องไม้เครื่องมือโอ้ยเลือกเอาพี่น้องบานี่พูนน่ะ เลือกเอาครับ ผมว่าก็ถือว่าผู้ใดมาตลาดนี่ก็คุ้มสุดยอดแล้วครับพี่น้อง เออครับ ราคาก็บ่ถือว่ากระแพงหลาย ราคาก็ย่อมเย่าเพราะว่ามันเป็นของแบบว่ามือสองครับเนาะราคาย่อมเย่าหาซื้อหาง่ายครับ ผู้ใดงานช่างบ่มีแนวหมู่นี้ครับ มาตลาดหนองค้อเด้อ